เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมนะฮะวันที่ 26 มกราคมเวลาประมาณสัก 10:30 น.ปั๊มน้ำมันบริเวณถนนโพทองจังหวัดอ่างทองเขาบอกมีตำรวจ2คนอยู่สภ.ลำมะสักก็คือ10ตำรวจตรีธีรดลกับ10ตำรวจตรีนรากรเนี่ยเขาขับรถยนต์ไปทำธุระก็ผ่านบริเวณปั๊มน้ำมันตรงนั้นจุดเกิดเหตุอยู่ๆเขาบอกมีชายหัวเกรียนเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มา2คนมาโบกเลยจอดจอดจอดจะตรวจหน่อยไหนขอเรียกตรวจหน่อยตำรวจ2คนก็เปิดกระจกรถแบบพี่ครับผมตำรวจเหมือนกันไอ้ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาตกใจท่านผู้ชมนะฮะอ๋อตำรวจเหมือนกันขอโทษครับขอโทษครับขอโทษด้วยท่าทีที่มีพิรุธเขาก็เลยไม่รอช้าเขาก็ประสานเพื่อนเขาไปเลยเพื่อนร่วมรุ่นเรียนจบโรงเรียนเดียวกันเนี่ยแหละชื่อ10ตำรวจตรีนิติรัตน์อยู่สภ.โพธิ์ทองบอกเนี่ยมาดูหน่อยสิตำรวจที่โรงพักเองหรือเปล่าเขาก็ยกสายสืบมาหมดเลยท่านผู้ชมนะมาตรวจชายทั้ง5คนนี้ก็ขอดูบัตรประจำตัวตำรวจข้าราชการตำรวจหน่อยมีไหม2คนนี้ก็งัดบัตรขึ้นมาปั้งตรวจสอบแล้วเอ้ยรูปใช่เว้ยเฮ้ยแต่ชื่อตามบัตรประชาชนมันไม่ตรงกันท่านผู้ชมนะฮะก็เรียกว่าเป็นตำรวจปลอมนั่นแหละปลอมแปลงเอกสารทางราชการสุดท้ายเนี่ยจับได้ยกแก๊ง5คน5คนเนี่ยมีใครบ้างมีนายนุกูลอายุ44ปีมีนายวนัทพลอายุ38ปีนายสุภกิจอายุ23ปีนายอัธพลอายุ28ปีนายปิยศักดิ์อายุ26ปีท่านผู้ชมนะฮะแจ้งข้อหา2คนแรกในเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารราชการท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็รอขยายผลอีก5คนนี้แหละว่าไปทำอะไรมาผิดบ้างหรือเปล่าเขาก็เลยร้องขอประชาชนเนี่ยว่าถ้าใครเนี่ยถูกคนแอบอ้างเป็นตำรวจในจังหวัดอ่างทองสุพรรณบุรีอะไรประมาณนี้ก็ขอให้มาแจ้งความกับ5คนนี้เรื่องของเรื่องก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมนะตำรวจปลอมโบกตำรวจจริงมันดวงมันถึงฆาต <laughs> ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าเวลาโดนตำรวจโบกกลางถนนเนี่ยนะก็อยากให้ตรวจสอบเรื่องของบัตรข้าราชการก็ดีหรือถ่ายเป็นคลิปไว้ก็ได้ถามเลยพี่ตรวจอะไรคะนะไม่ต้องไปตกใจกลัวตำรวจก็ไม่ต้องไปตกใจถ้าตำรวจจริงตรวจได้ใจบริสุทธิ์เนี่ยนะก็ให้เขาถ่ายไปเถอะนะสุดท้ายเนี่ยมันไม่ผิดก็ว่ากันไปก็ให้เขาลบคลิปหรือจะอะไรเรามีสิทธิ์เราก็ใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่เดี๋ยวนี้มันก็ต้องระวังกันอย่างนี้แหละนะอย่าไปว่าใครเลยอย่าไปว่าประชาชนเลยว่าคุณมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายคลิปมันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้ให้เราดูอยู่บ่อยครั้งมันก็ไม่ผิดนะที่เขาจะกลัวถ้าคุณทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเจตนาที่มันบริสุทธิ์เจตนาดีเนี่ยไม่ต้องไปกลัวหรอกครับความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายผมบอกไว้ประมาณนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยอมรขนส่งสำหรับใครที่ต้องการขนส่งสินค้าย้ายบ้านย้ายของแต่ย้ายเมียไม่ได้นะครับติดต่อที่นี่เลยครับ